สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำการพยากรณ์เป็น random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเนาะนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอยากสื่ออะไรกับคนที่เข้ามาพบมาเห็นผ่านมาเจอคลิปในวันนี้ของพี่นุ้ยนะนะคะอ่าเนาะขอเช็คพลังงานสามใบเนาะ คนที่เข้ามาพบมาเห็นคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะเนาะเป็นอย่างไรพลังพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอพี่ไพ่จงช่วยบอกด้วยนะ โอเค ขอสามใบเนาะเพื่อเช็คพลังงานของคุณนะคะตัวตนของคุณเป็นอย่างไร นะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ นะคะ อืม เอาสิเป็นยังไงมาดูกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก แข็งมาก ตรงไปตรงมา แล้วก็มีความคิดเป็น เป็นผู้นำ คุณเป็นคนแกร่ง เป็นคนแข็ง ไม่สามารถมีใครล้มคุณได้ ไม่มีใครที่จะมาเทียบความคิดของคุณได้ ความรู้ของคุณได้ คุณเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก เป็นคุณผู้หญิงที่กล้า เป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถ และมีความฉลาด และมีความอ่อนหวาน อ่อนไหว มีความแข็ง มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณมี คุณมีทั้งความแข็ง แล้วคุณก็มีทั้งความอ่อนหวานในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่แข็งแข็งมาก แต่เวลาที่คุณใจดีใจดีสุดๆ คุณเป็นสอง character เนาะในตัวคนเดียวกันนะ พี่หมอต้องบอกเลยนะนะคะ สิ่งที่พี่ไพ่อยากบอกเนาะกับคนที่เข้ามาพบมาเห็นนะ คุณเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึง เป็นคนกล้าทุ่มนะคะ เป็นคนใจใหญ่นะที่อย่างเงี้ย คือคุณคนใจดีนะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรแล้วคุณจะต้องทำให้ได้ คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีโปรเจกต์ มี จินตนาการ คุณมีความคิดนะคะ คุณเป็นคนที่คิด จะทำอะไรแล้วคุณต้องทำให้ได้นะคะ คุณเป็นนักลงทุนได้นะนะคะ คุณเนี่ยมีมักมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะนะคะ คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่ ชอบตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนฉลาด มี infinity อยู่บนหัว คุณเป็นคนที่มีความคิดไม่สิ้นสุด คุณอาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายผู้ชายก็ได้เนาะนะคะ คุณเป็นผู้หญิงแกร่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แกร่งตรงไปตรงมา แต่มีความหวานที่ซ่อนอยู่ในตัวเองด้วยนะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึง พร้อมเปย์ พร้อมลุย พร้อมลงทุน นักเดินทาง และคุณก็เป็นนักแสวงหาโชคได้นะนะคะ ตัวตนของคุณเนาะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง และคุณก็เป็นคนที่ ใจใหญ่ใจถึงนะคะ คุณเป็นคนใจดี และคุณก็มีความแกร่งความแข็งในตัวเองนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครที่มีลูกน้องนะ ลูกน้องจะรักคุณมากนะคะ ลูกน้องจะรักคุณมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดี และเป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่ตรงนะคะ และช่วยเหลือลูกน้องได้เนาะ ลูกน้องมักจะรักคุณติดคุณให้ความเคารพนับถือคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่มีเจ้านายลักษณะนี้นะคะ คุณจะมีเจ้านายที่ดีนะคะ มีเจ้านายที่รักลูกน้อง คอย take care ดูแล แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาให้ความช่วยเหลือลูกน้องได้ ตรงนี้นะคะ เนาะ อ่า นะคะ นี่คือ อ่า นี่คือพลังงานของคุณตัวตนของคุณเนาะนะคะอืมเป็นสิ่งที่น่านับถือเป็นคนเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่มี ความอ่อนหวานในตัวเองเนาะที่ซ่อนอยู่นะคะนะดวงคุณมักมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ เนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสายบู๊สายลุย นะคะอ่ะพี่หมอจะขอเลือกสิบใบนะ สิบใบนี้พี่ไพ่อยากบอกอะไร สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าดูเราได้มาแล้วนะคะสิบใบเนาะอภิไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปในวันนี้นะนะคะ อือหือ ใบแรกขึ้นมาสิบเหรียญเลยทุกคน สิบเหรียญเลยอะดูสิ ไม่ work จะไปไหน คุณเป็นคนที่มั่งมีนะทางด้านความรู้ทางด้านเงินทองทางด้านการเป็นอยู่ของคุณมันมันเป็นอะไรที่ work มากๆมันเป็นอะไรที่มัน มันดูดีมากคุณเป็นคนที่มีสถานะทางการเงินคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งคุณเป็นนักลงทุนนะคะคุณเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงคุณมีความช่วยเหลือผู้อื่นโอบอ้อมอารีคุณน่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่เอ่อมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะคุณเป็นคนที่ขยันนะสิบเหรียญขึ้นมาคุณเป็นคนที่มีสถานะทางการเงินที่ดีหาเงินเก่งเป็นคนที่วิสเนตในเรื่องการเงินการทองแหละพี่หมอต้องพูดเลยคุณเป็นคนที่ใจดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตารักสัตว์รักเด็กนะคะคุณมีความเมตตากับทุกคนน่ะเห็นไหมนะคะคุณมักช่วยเหลือผู้คนได้เนี่ยนะคะคุณมีความแก่งความแข็งแต่คุณก็มีความอ่อนหวานอ่อนไหวซ่อนอยู่ในตัวเองเออแล้วคุณก็หาเงินเก่งเป็นคนใจใหญ่ใจถึงชอบชอบช่วยเหลือคนน่ะนะนะคะโอ้โหเห็นไหมพี่หมอบอกแล้ว Hermit ขึ้นมาจะไปไหนเล่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากดูสิเห็นไหมตรงไปตรงมารักความยุติธรรมคุณมีศีลธรรมในหัวใจคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีคุณเป็นคนที่เปี่ยมล้นไปด้วยสติปัญญาและความรู้อืมเห็นไหมเป็นยังไงดูสิสองไม้เท้าคุณเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ คุณเอ่ออาจจะเป็นที่ปรึกษาให้คนทุกข์หรือคนทุกข์มักจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณและคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขา The Hermit ขึ้นมาคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคุณเป็นเอ่อ เป็นคนที่มีความฉลาดเป็นคนที่มีอาจจะบอกว่าเป็นโลกส่วนตัวสูงมันก็มีนะมันก็มีส่วนนะนะคะคุณไม่ช่วยไม่ไม่ค่อยช่วยเอ่อเหลือคนที่แบบว่าคิดไม่หวังดีแต่คุณมักคุณมักจะเลือกช่วยเหลือคนที่เขาดูน่าสงสารและก็หวังดีกับคุณเพราะคุณจะมองคนออกไงนะคุณรู้ไม่มีใครสามารถหลอกคุณได้เลยเพราะคุณเป็นสเตน อ่า Strength ขึ้นมาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แกร่งที่แข็ง เป็นผู้ชายที่แข็งเป็นตรงไปตรงมาอ่ะนะไม่มีใครหลอกคุณได้ คุณรู้คุณดูออก คุณรู้ทุกอย่าง คุณยังมานั่งหัวเราะในตัวเองว่า เออ เข้ามาหาฉันเนี่ย เธอมาพูดหว่านล้อม ฉันรู้เรื่องเธอหมดแล้วนะ ถึงไม่มีใครเล่า ถึงไม่มีใครบอกอะไร ฉันก็รู้ว่าเธอเข้ามาเพื่ออะไร อะไรประมาณนี้ คุณจะนั่งหัวยิ้มอยู่ในใจของคุณน่ะ แต่คุณจะไม่พูด เพราะคุณจะไม่หักหน้าใครอะ Strength มันไม่หักหน้าใครอยู่แล้วนะคะ ไม่มีการหักหน้านะ แต่จะช่วยหรือไม่ช่วยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะคุณรู้ดี อ่า นะคะ เห็นไหมเนี่ย คุณมีหลาย character ในในตัว คุณมีหลายอารมณ์ คุณอยู่เป็น คุณอยู่ได้นะคะ คุณอยู่ได้ การงานเก่งมาก คุณเนี่ยถ้าอยู่กับสายเพื่อนนะ เด็กๆชอบคุณนะ เด็กๆชอบคุณ คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณหรือลูกน้องบริวารคุณน่ะ เขาชอบคุณ เขาให้เกียรติคุณ เขาบอกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วคุณเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ถูกว่าถูกผิดว่าผิด เป็นคนที่ฉลาดให้คำแนะนำนะ แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือช่วยเหลือได้อะไรได้ประมาณนี้ คุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือนะคะ เป็น เป็นคนที่แบบว่าเด็กๆชอบบริวารชอบ หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าชอบนะคะ ให้ความนับถือเนาะ คุณเป็นอาจจะเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ คุณอาจจะเป็นคุณครู อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือจะเป็นหมอ เป็นแพทย์ หรือคุณจะทำงานเกี่ยวกับด้าน เกี่ยวกับด้าน ต่างประเทศภาษาหรืออะไรต่างๆได้เนาะชีพจรรองเท้าเดินทางเก่งนะ แต่คุณก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน แต่คุณแยกออกนะคะเนาะนะเนี่ยเห็นไหมสิบเหรียญเก้าเหรียญจะไปไหนคุณนี่มันจริงๆ คุณเป็นคนที่เก่งอะหาเงินเก่งนักลงทุนได้เนี่ยฉลาดด้วยเห็นไหมสิบเหรียญเก้าเหรียญไพ่พี่ไพ่บอกว่าคุณนี่นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพี่หมอในวันนี้นะนะคะ พี่หมอบอกเลย เนี่ยเก้าเหรียญสิบเหรียญมันจะไปไหน มันเป็นของคุณนะดูสิเธอถ้าเธอไม่มีจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเธอไม่ได้มันจะไปอยู่ไหนดูเนี่ยพี่ไพ่อยากบอก มันเป็นอะไรที่มัน work มาก จับใบแรกอะคุณได้สิบเหรียญนะคะ ขยายเก้าเหรียญคุณสามารถทำงานเกี่ยวกับลงทุนหุ้นส่วน หรืออสังหาริมทรัพย์ คุณทำงานสิ่งไหนคุณมักจะได้กำไรและและที่ว่ามาดูกับที่หมอในวันนี้นะที่ผ่านมาเจอนะเนี่ยคือพลังงานของคุณนี่คือสิ่งที่พี่หมออยากเอ่อสิ่งที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะอืมคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานหุ้นส่วนอ่าถ้าคุณมี partner คู่หู คุณมีหุ้นส่วน คุณจะได้เงินหรือหุ้นส่วนคุณจะดี จะนำทางไปสู่ความสำเร็จและจะได้กำไรได้เงิน สิ่งที่ลงทุนไปมันกำลังจะได้ มันกำลังจะงอกเงย มันจะกำลังจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำคุณกำลังจะได้รับเงิน หรือสิ่งที่คุณทำอยู่บนโลกออนไลน์ คุณก็จะได้ผลตอบรับที่ดี การตอบรับที่ดีกำไรที่ดี ผลผลิตที่ดี คุณจะยิ้มได้ คุณจะยิ้มได้ เพราะว่าความ ฉลาดความเก่งในตัวคุณน่ะพี่ไพ่บอกเลยนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นคนที่มีแสงในตัวเองเป็นผู้นำเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้แม้ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะได้เงินคุณมักจะร่ำรวยทางจิตวิญญาณและสมบัติภายนอกนะคะที่คุณจะได้คุณได้มาครบทุกอย่างนะชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศการงานความรู้สติปัญญาคุณได้มาหมดนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะเวลาที่คนอื่นเข้ามาเนี่ยคุณมีเงินคุณไม่หวงเพราะคุณเป็นคนที่ขี้สงสารคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือ ความรู้ให้คำปรึกษาหรือเรื่องการงานการเรียนอะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดสุดยอดจริงๆพี่หมอต้องพูดว่าสุดยอดนะคะเพราะคุณเป็นเป็นผู้นำที่ดีถ้าเป็นผู้นำก็เป็นผู้นำที่ดีถ้าเป็นหุ้นส่วนก็จะมีหุ้นส่วนที่ดีกับเขาแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสามารถลงทุนอะไรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จหรือบางคนนะเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆคิดริเริ่มที่จะทำกิจการใหม่ๆหรือกำลังจะเดินทางร่วมหุ้นเดินทางไปไหนมาไหนคุณจะได้เงินสิ่งนี้มันมันเป็นแสงในตัวเองคุณมีชื่อเสียงในตัวเองคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะเนาะเพราะคุณเป็น infinity อยู่บนหัวนะคุณเป็นคนเก่งนะคะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างทำคุณทำอะไรคุณก็จะเก่งทางด้านนั้นคุณจะทำอะไรคุณก็จะมีพรสวรรค์เพราะเป็นเป็นไพ่พรสวรรค์คุณหยิบจับสิ่งไหนคุณมักจะประสบความสำเร็จคุณจำไว้เลยนะพี่หมอบอกเลยนะคุณเก่งด้านเรื่องภาษาคุณก็จะได้นะคะ คุณจะเรียนคุณสมมติว่าคุณอยู่ในช่วงวัยเรียนคุณสอบคุณจะผ่านนะคุณจะติดด้วยเพราะคุณเป็นคนเก่งหรือถ้าคุณคิดจะลงทุนอะไรกับใครคุณก็จะประสบความสำเร็จหุ้นส่วนของคุณ partner คู่หูของคุณเป็นคนดีพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้และตัวคุณเองก็เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นด้วยคุณเป็นคนเก่งมีสติปัญญามีน้ำใจเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนคุณเป็นคนที่มองคนออกดูคนออกดูคนออกทุกอย่างนะคะคุณเป็นถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็พี่หมอบอกไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วตั้งแต่พลังงาน energy สามใบของคุณแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แกร่งแข็ง อ่าเป็นคนตรงไปตรงมาและเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงชอบช่วยเหลือคนอื่นคุณมีความอ่าเป็นผู้นำแล้วคุณก็มีความอ่อนหวานอ่อนไหวแอบแฝงซ่อนอยู่ในตัวเองคุณเป็นคนที่ใจดีสุดๆแล้วก็แข็งโป๊กแข็งโป๊กตรงนี้ไม่ใช่ว่าแข็งโป๊กจะเอาไปอ่าข่มเหงคนอื่นไม่ใช่ว่าเอาไปตัดสินคนอื่นด้วยสติปัญญาความรู้ของตัวเองไม่ใช่นะแต่ความแข็งของคุณตรงนี้มันเป็นอะไรที่ไปสามารถไปสอนผู้คนด้วยความจริงใจตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมีความแน่วแน่และมีความอ่อนหวานอ่อนไหวในตัวเองคุณครบรสจริงๆพี่หมอบอกเลยคุณครบรสจริงๆนะคะ ควีนเหรียญขึ้นมาคุณจะได้รับเงินได้รับทรัพย์คุณเดินทางนะมีเกณฑ์เดินทางจะได้รับเงินขยายด้วยคุณเป็นคนใช้เงินเก่งเก่งตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเก่งเพื่ออะไรเก่งเพื่อคนส่วนมากเงินตรงนี้ที่คุณได้มาคุณมักจะเจียดออกไปแบ่งให้คนส่วนมากแบ่งให้ครอบครัวแบ่งให้คนรักแบ่งในการให้ลูกหลานบริวารในบ้านหรือช่วยเหลือคนที่เขายากลำบากกว่าที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะคุณแบ่งให้เขาและคุณอยากสังเกตนะหมดเงินเนี่ยมักหมดหมดมาหมดหมดมาหมดหมดมาตลอดเลยเงินเข้าตลอดพอใกล้จะหมดเดี๋ยวมางานเนี่ยคุณเป็นคนที่รักในการ รักอิสระคือคุณอาจจะเรียนมาอย่างทำงานอีกอย่างนะคะเนาะตรงนี้นะพี่หมอต้องขอพูดบางคนอาจจะเรียนมาอีกอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งทำงานไม่ตรงกับสายการเรียนก็ได้และคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ หมอต้องบอกเลยพี่หมอต้องบอกคุณมีพรสวรรค์ นะคะคุณเป็นคนขยันทำงานทั้งเจ็ดวันคุณมีพรสวรรค์หยิบจับสิ่งไหนไม่ว่าคุณจะทำสิ่งไหนก็แล้วแต่ริเริ่มทำในสิ่งที่เราไม่เคยไม่คุ้นก็ได้แต่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้มันคือพรสวรรค์ของคุณคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคุณเป็นคนขยันเป็นคนแกร่งเป็นคนเก่งนะคะคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่ตั้งแต่เกิดมาแล้วคุณมักแคล้วคลาดอุปสรรคทั้งปวงคุณเนี่ยมี sixth sense มีลางสังหรณ์สูงมากพี่หมอต้องบอกเลยสูงมากนะคะเนี่ยคือสิ่งที่พี่พี่ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารให้พี่หมอได้มาพูดมาคุยมาบอกให้ทุกคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปในวันนี้ พี่ไพ่เขาอยากบอกนะคะเขาอยากฝากฝากให้พี่หมอเป็นคนพูดนะคะอ่านจากหน้าไพ่แล้วไปบอกทุกคนเนี่ยมันคือพลังพลังงานที่มันดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามาดูเข้ามาเจอเข้ามาเห็นมันไม่ใช่เพราะความบังเอิญนะคะนี่คือคลิปของคุณนี่คือ สิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะบอกคุณพี่ไพ่ก็ได้พี่ไพ่เขาก็อยากบอกอยากสื่อมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาคุณเป็นคนที่มีน้ำใจคุณทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยให้รับเอาไว้เลยนะใครไม่รับแล้วจะเสียใจนะคะแต่พี่หมอต้องขอรับด้วยเพราะพี่หมอก็เป็นคนเปิดทุกคนก็มีสิทธิ์ที่ต้องได้รับเหมือนกันขอให้สิ่งที่ดีจงบังเกิดขึ้นกับทุกคนและพี่หมอนะคะอ่าทุกคนที่กำลังหวังกำลังรอคอยอะไรคุณกำลังจะได้แล้วนะนะคะคุณกำลังจะได้นะคะพี่หมอต้องบอกเลยรวมทั้งพี่หมอด้วยนะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้านะคะพี่หนอขอฝากช่องด้วยนะอย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ